นี่มีรถแห่อยู่วัดใกล้ๆด้วย ได้ยินเสียงไหมเพื่อนๆ เพื่อนมาวงกัน ถึงปะ ถึงปะถึงปะถึงปะ ปะถึงปะถึงปะถึงปะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่ะพี่แอม ทำบ้านกันเพื่อนๆ ตามมาตามมาเพื่อนๆ
โอ้โอ้น้องโก๊ะพี่แอมอยู่ไหนกันนะ อ่าอยู่นี่นี่เองฮัลโหลทำอะไรกันอยู่ครับ
เล่นเกมซับอิดอยู
นี่เล่นรับอยู่
่
ว้าว น้องโก๊ะพี่แอมครับวันก่อนพ่อเห็นน้องโก๊ะกับพี่แอมไปตามหาหัวไดโนเสาร์งับนิ้วกันใช่ไหม
ใช่
อ่าวันนี้พ่อได้มาให้น้องโก๊ะกับพี่แอมแล้วนะครับ
วู้
แต่ว่าน้องโก๊ะกับพี่แอมต้องไปตามหากันเองนะครับ บอกเลยงานนี้ไม่ยากนะครับเดินออกไปก็อาจจะเจอแล้วเพียงแต่น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องหาอุปกรณ์ไปด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะอยู่สูงนิดนึง พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับเด็กๆครับ
ไป เพื่อนๆ พี่แอมเอาขาถกเถกมา
น้องโก๊ะไม่เอามาแล้วครับ
น้องโก๊ะเล่นขาถกเถกไม่เป็น
เล่นยังไม่เป็นเหรอไป
อย่า
ไปลุยกันเลย
จะเดินไปได้ไหม จะได้หรือเปล่า เอ้ย
ว้าวพี่แอมเล่นเก่งเลยนะน้องโก๊ะเมื่อไหร่น้องโก๊ะจะเล่นเป็นครับ ระวังนะ <laughs> พี่แอมล้มไม้โขกหัวเอานะ
พี่
ถ้าไม้โขกหัวนี่มันน็อกเลยนะนี่ดังนกเลยนะ
พี่
หลบพี่ก่อน
พี่แอมไม่เอาขาชิดไม้เต็มๆเมื่อกี้น้องโก้เห็น ขึ้นเลยไม่
จะถึงไหมเนี่ยพี่แอมวันนี้ อ่ะเลยเนินมานิดนึงก็ได้ครับมาขึ้นมาขึ้นมาครับอ่ะพอ ทำไมน้องโก้เจอยัง
เจอแล้ว
อ่าน้องโก้เจอแล้วเดี๋ยวพี่แอม จะไปช่วยนะครับ ถึงไหมพี่แอม
เห็นแล้ว
ระวังน้องด้วยนะ
สูงจังอะ
โอ้เดี๋ยวพี่แอมหยิบเอาได้เลยนะเนี่ย น้องโก้ก็หยิบเอาได้ได้แล้วหนึ่งอันน้องโก้หยิบเลย
มา นี่เจอได้แล้ว
พี่แอมเมื่อไรจะช่วยน้องล่ะครับ
เอานี่วาง กันนะ
เอ๊ะพอนึกว่าพ่อติดไว้สูงแล้วน้องโก๊ะกับพี่แอมยังหยิบเอาได้ง่ายๆอยู่ดีอะครับ
เฮ้ยมันน่ะมันอย่างเยอะเลย
มันสูงพี่แอม
ไอ้ไอ้
ไม่ถึง
ไอ้ไอ้มันก็มีวิธี
ไม่ถึง
อย่างเนาะไปไหนอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโก๊ะระวังด้วยนะเนี่ยวิ่งมาไม่รู้อาจจะเหยียบ
กลับแล้วเบอร์
กับระเบิดก็คือขี้หมานั่นเอง
โอ้โหทำอะไรเนี่ย
ดีแต่ท่าครับอย่างนี้
ไอ้แอมไอ้ ไม่เดินอ่ะ
น้องโก๊ะจะปีนจักรยานนะช่วยกันสามัคคีคือพลังเอาพ่อไม่ช่วยหรอกนะ
พี่แอมจับไว้เนาะโอเค พี่แอมไม่ด้วยก็ได้
อ้าว
ฟังเลย
เข้าท่าดีแล้วเนี่ยแต่ว่าต้องปล่อยของก่อนนะที่อยู่ในมือเอาได้มาอีกแล้วหนึ่ง
เอาฝากก่อนนะ
เด็กๆครับอุปกรณ์เราก็มีทำไมไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ
ขอทุกเพจพี่แอมอ่ะ
ใช่ทำยังไงขาทุกที ถ่าย
วางไว้ตรงไหนดี
วางไว้ก่อนครับระวัง ระวัง ระวังเตะพื้นนะครับมันมีขี้หมาอยู่
ก็ไปเก็บมาเร็ว
ระวังฟาดหัวกันด้วยครับ <laughs>
<laughs> อยากกระสอยมะม่วง
โอ้ เดี๋ยวกันเดียว โอเค
เก็บแล้วเก็บแล้ว one two three four five six seven eight nine ten eleven
อ้าวหายไปหนึ่งชิ้นครับน้องโก๊ะ ช่วยกันหาหน่อย ฟาดล่วงแล้วหาไม่เจอหรือเปล่า
นี่
นี่ไงพี่แอม อยู่ตรงนี้ไงครับ ครบหรือเปล่า
ครบแล้วทเวล
เพน ทเวลสิบสอง ไปแกะกันครับ
ไปก็มีตะกร้าไหมเนี่ยถือปืน จะเอากลับไปยังไงเนี่ยถือปืนแบกแบก แบกปืนไปโบกตึก
ทหาร
อาหารแบกปืนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูน
แบกแบก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ปืน ทหารถือปืนแบกมือไปโบกตึกแบกมือ
แบกปูน ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
พูดไม่ได้
น้องโก้ครับเต็มเต็มตีเลยครับ <laughs> ยี่หนีน้องโก้ยัง มามาแกะกันครับพ่อก็ไม่รู้นะว่าเป็นแบบที่น้องโก้ต้องการหรือเปล่านะเพราะว่ามันอยู่ในถุงนะพ่อก็เดาไม่ถูกเหมือนกันครับ
สุ่มเหมือนกัน มา มัน
แสดงว่าต้องมีลายไม่เหมือนกันแน่นอนเลยใช่ไหมพี่แอม
ใช่ แท้แดมว้า
ว้าวน่ารักมากเลยพี่แอม
วใช่จริงๆด้วย งับนิ้วได้ด้วย
ไอ้นี่ตัวอะไรนี่น้องโก้เหมือนกิ้งก่าเลย
เหมือนกันไหมอ่ะ ไม่เหมือน
ขอดูหน้าตามันหน่อยครับ
อ่าสวัสดี
มันมีหูที่บานที่ใหญ่อะ
หูบานใหญ่
เหมือน หูเหมือนช้าง
เอ้ยอันนี้ทีเล็กทีเล็ก
ใช่เหรอ
ทีเล็กอันนี้ทีเล็ก
อ้าว
อ้าว
โอเคเรามาแกะกันต่อเลยครับแกะให้หมดเลยเดี๋ยวมาดูกันทีเดียวพี่แอม
มันคือทีเล็ก
ครับผม
เฮ้ยน้องก็ได้ตัวเดิมอีกแล้ว
ได้ตัวซ้ำ
สวัสดี
โอ้โหนี่มันไดโนเสาร์พันธุ์อะไรครับน้องโก้
พันกอซิลล่า
พันธุ์ก็อดซิลล่า เขาไม่มีครับก็อดซิลล่าคือก็อดซิลล่าครับไดโนเสาร์ก็มีพวกทีเร็กแรปเตอร์อะไรพวกนี้ครับ น้องโก้รู้จักไหมครับ
อ๋อ รู้จัก
รู้จักนะอ่ามาดูกันสักหน่อยครับน้องโก้มีตัวอะไรมั่งครับ
นี่น้องสีเขียว นี่เป็นอย่างนี้เลยนี่
น่ารักดีนะพี่แอม
ใช่น่ารักมาก
นี่หัวเหมือนแรดเลย
เหมือนแรดใช่เหมือนแรด
อ๋อมีมีนอด้วยโอเค
มีโน
ไหนมีตัวอะไรอีกครับ
นี่น้ำมีปีกด้วยนะ
ไม่ใช่สิเป็นครีบครีบหลัง
คีบ คีบหลัง
อันนี้ก็มีคลิปหลังเหมือนกัน
มีตาสีเขียว
แต่คนละสีตอนนี้มีครีบหลังเหมือนพี่แอมเลยพี่แอมเอามาดู
แต่คนละสีนะ
แต่คนละสีครับรูปร่างเหมือนกันเด้เลย
พ่อครับ
อ่า อ่ะตัวนี้น่าจะอยู่ในน้ำนะน้องโกะ
เออ ใช่มัน
ปลา
นี่
มันมีเหมือนมีปีกแหละ
ฉลาม
มีครีบครับพี่แอม
คลีบเออไม่ใช่ปีก
ครับ ไดโนเสาร์อยู่ในน้ำต้องเป็นครีบครับ
นี่ หูน้อนมีปีกด้วยนะ
นี่หูน้องมีมีปีกมีครีบด้วยครับ เหมือนเจ้ากิ้งก่าเลยครับ
จิ้งกะจิ้ง
เหมือนแย้
แยะอะ
โอ้น่ากลัวจังเลยน้องโก้
ไม่ชอบสีนี้สวย
โอ้โห น่ารักดีเนาะ
นี่นางก็มา
เอ้เด็กๆข้าว่าเรามาแข่งคำรามกันดีกว่าใครจะมีเสียงคำรามที่ดุดันไม่เกรงใจใครกว่ากันเริ่มจากเจ้าแล้วก็
อันนี้แหกปากเลยเหรอ
โอเคให้แปดทับสิบอ้าวตาเจ้าแล้วพี่เอ็ม
โอเคอะไรนะ
เอาไปสามทับสิบ ถึงตาข้าแล้วเสียงคำรามที่ดุดันต้องเป็นแบบนี้
สาม
สูดอากาศเข้าไปให้เต็มปอด
เอาไปศูนย์เต็มสิบเย้
สิบเต็มสิบ
จะไม่มีนะอีหนู
หลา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  ว้าวจับงับ
งับนิ้วยังไงเอ่ย
งับนิ้วกดตรงนี้อ้าปากมา
นี่ทุกคนน้องก็จะรีวิวให้ดูนี่
อ่าอ้าปากแล้วก็
ทำแบบนี้นะอ้าปากแล้วก็
โอ้โหเขมือบนิ้วเลยเหรอครับ
แต่น้องไม่เจ็บนะเพื่อน
หนีบไม่หนีบไม่แรงใช่ไหมพี่แอม
ๆใช่
โอเค
อืม
ที่สำคัญนะ น่ารักดีนะไดโนเสาร์แบบนี้ว่าไงพี่แอม
นี่เสร็จแล้วเป็นเล็บปลอม
อ่าล้ำให้ดูหน่อย
ฟอนเล็บ
หน่อยตะน้องน้อย
น้อง จีบอย่างนี้ <laughs> จีบอย่างนี้
จีบให้ดู อ่าน้องโก๊ะหนีบนิ้วหน่อย อ่าทีนี้เอามาโชว์ กลางนิ้วกัน ว้าวถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
โอเค
กดไลค์กด love เดี๋ยว
อ่าโอเคคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องไปแล้วนะเพื่อนๆแล้วกลับมาเล่นกันใหม่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย